สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วอยู่ในช่องรีวิวของเล่นของสะสมผมจะมารีวิวของนะครับอยู่ในกล่องเป็นของอะไรไม่รู้นะครับเพิ่งจะส่งมาวันนี้สดๆร้อนๆเลย มาส่งเมื่อกี้นี้เลยผมจะมาแกะดูนะครับผมสั่งเอาไว้ลืมไปแล้วมันสั่งว่าอะไร โอเคกล่องใหญ่มาก โอเคมาแกะกันดูนะครับ ไปแกะยังไงวะเดี๋ยวผมดูก่อน โอเคกรีด อันนี้ครับผมสั่งเอาไว้ แกะยังไงวะโอ้กรีด กรีดไปเลย คลิปนี้อาจจะยาวนิดหน่อยนะครับ ผมสั่งมาก็เยอะอยู่ สั่งแค่อย่างเดียวนะครับ ไม่เยอะหรอกผมสั่งแค่อย่างเดียวโอ้ย โอเค อะไรหล่น ของหล่น โอเคแกะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบคลิปนี้ผมจะถ่ายยาวๆไปเลย ผมลุ้นผมสั่งอะไร โอเค โอ้ยโดนกล้อง นี่เลยมันมีกระดาษเห็นอะไรฟ้าๆไหมครับตรงนี้เห็นไหม นี่ <laughs> นี่เลย โอเค นี่เลย เอากล่องออกไปก่อน นี่ได้ผมซื้อสั่งกล่องเหล็กเอาไว้กล่องใส่รถนะครับรถเหล็กนะครับโอเค ผมซื้อใน Shopee นะครับ Shopee มีขายกล่องใส่รถเหล็กนะครับ นี่เลย โอเค เนี่ย ได้มาแล้วผมเก็บตังค์กว่าจะได้มานะครับยากลำบากมาก นี่เลยกล่องใส่รถเหล็กผมซื้อมา2กล่องกล่องละ130 บาทนะครับกล่อง130 บาทถูกนะครับผมซื้อมา2กล่องนี่เลย <laughs> ผมซื้อมา2กล่องทำไมไม่แถมอีก1กล่องเนี่ยที่เขาเขียนเนี่ย ซื้อ2แถม1ทำไมไม่แถมมาวะ <laughs> ผมละงงเลยทำไมไม่แถมมามันเขียน2แถม1เนี่ย ฟรีอีก1เนี่ยที่เขียนว่าฟรีอีก1โอ้โห โอ้ย ไปขอโทษ ทีผมทำหล่นแกะออกมาดู โอเค แกะกล่องเดียวก่อน โอเค โอเคครับ แกะออกมาก็เป็นอย่างนี้เลย เนี่ย อันนี้เป็นกระดาษเปล่าๆ กระดาษเปล่าๆ นะครับ แกะออก ซื้อมาเอามาใส่รถเหล็ก ผมก็ชอบรถเหมือนกันนะ แกะตรงนี้นะครับ มันมีที่ล็อกอยู่ แกะตรงนี้ มันจะฝืดๆ หน่อยตรงเนี้ย เห็นไหมครับ ตัวสีส้มเนี่ย แกะออกมาก็เป็นอย่างนี้ มันจะมีหูหิ้วด้วยนะครับ หิ้วไปไหนไปไหนก็ได้ แชมแชมเปิดลงมาอย่างนี้เลย เอาสติกเกอร์นี่ออกกัน เนี่ย เขาเขียนว่า Hot Wheels นะครับ เนี่ย Hot Wheels นี่เลย เอาไว้ใส่รถพวก Hot Wheels นะครับ รายละเอียดก็ดี ตอนปิด ปิดอย่างนี้ พับขึ้นมาข้างบน เห็นตรงนี้ไหม เนี่ย พับออกมาอย่างนี้ พับอย่างนี้เลย อย่างนี้ก็เสร็จแล้ว ข้างหลังไม่มีอะไร ก็อะไร ข้างหลังไม่มีอะไรเลย นี่นะครับ นี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์ด้วยกันนะครับ ยังไงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย